พวกเขาพยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถเอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ
ทิโม แวร์เนอร์
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ โอ้โหลูกนี้สุดยอดจริงๆครับคุณอดิศรถ้าเป็นอย่างที่คุณอดิศรบอกว่าจริงๆนะครับพวกเขามีโอกาสที่จะลุ้นประตูด้วยการมงนะครับและ นะครับพวกเขาตัดบอลจากกลางสนามไปได้ครับ และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับ เอดิสันคาวานี่ทำได้ครับ
เดบราย คาวานี่
มาเป็นโอกาสเลยครับ ทีโมแวร์เนอร์ทำได้ครับ เอาละครับนี่เป็นประตูที่2ของเขาในเกมนี้แล้วนะครับเป็นเกมที่สวยหรูของเขาอย่างแท้จริง คงต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องให้เครดิตทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มากที่สุด
จังหวะแบบนี้ไม่มีทางเลือกครับเขาต้องเล่นบอลครับแต่ว่าสุดท้ายทำเข้า
ฟรีคิกลูกนี้ผ่านกำแพงมาได้ก็จริงครับแต่ผู้รักษาประตูก็ยังเซฟไว้ได้ นี่เป็นเกมที่สนุกสุดยอดจริงๆครับและต้องรอดูว่าเวลาที่เหลืออยู่นะครับทีมไหนจะเป็นฝ่ายได้เฮ ลูกนี้บอลไม่ผ่านและเขาก็ยิงเลยครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ เขาออกสตาร์ทเกมอย่างมุ่งมั่นเหลือเกินนะครับแล้วก็ถือว่า
แล้วนี่น่าจะเป็นประตูตัดสินชัยชนะนะครับ
บอลให้เพื่อนไปได้สวยเลยครับ
โจชัว คิมมิช
และเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับ